คิวค่ะ
แล้วบอสดีไหม มันก็ดีของมันอะมันก็ดีทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคน มันก็ดีในส่วนของมัน มันใครจะไปดีร้อยเรื่องขนาดหนูเองก็ยังดีบ้างไม่ดีบ้าง คนถามก็ยังไม่รู้ดีกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะ
แล้ววันนี้คุณพี่ทำดีหรือยังคะในเพจหนูอะ
บางวันหนูก็ดีบางวันหนูก็ไม่ดีก็ตามอารมณ์แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตตาม นี่แหละค่ะโลกมนุษย์เกิดมากินขี้ปี้นอนแล้วก็ตายไปคุณพี่ ส่วนเรื่องคลิปมีคลิปจริงค่ะเป็น moment ที่ถ่ายกันและอยากดูกันแค่สองคนไม่ได้อยากให้ใครดู แล้วก็ไม่อยากจะปล่อยสู่สาธารณะมันเป็นคลิปที่เป็น moment ถ่ายในห้องไม่ได้โป๊เปลือยอะไร
หรือเป็นใส่สภาพ
ส่วนตอนเนี้ ยพอมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาพวกเว็บพนันต่างๆมันก็เอาคลิปคนหน้าเหมือนหรือ AI มาตัดต่อเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเองซึ่งต้องจ่ายค่าเข้าไปดูหรือว่าคนนี้รู้ก็ดูดออกมาแล้วส่งต่อซึ่งบางคนอ่ะเข้าใจว่าเป็นหนูเรื่องอื่นไม่เครียดเลยเครียดตรงที่ลมนุ่มเหลียวหูเสื้อลายนุยแหล่กู ลื่นคุ้นไม่เสิร์ชหลุด
เออ
แค่นี้
จริง
มันเป็นการ discredit กันอ่ะมันไม่เซิร์ชหลุดเข้าใจป่ะคุณพี่คุณพี่ช่วยหาคนที่มันเซิร์ชกว่านี้ได้ไหมแล้วนมโอ้ sorry <laughs> ลมนุ่มให้มันสวยหน่อยได้ไหมให้มันเป็นลงซุงหน่อยนิดนึง
ขอเอาคนที่เป็นเทคนิคดีมาหน่อยได้ไหมเอามาแทน
ขอคนที่แบบ มันตรงปกได้ไหมมันตรงปกกับบนเวทีได้ไหมหนูบอกหนูก็พูดว่าหนูตรงปกจบ พี่ปุ้ยเป็นคนไม่ดีหรอครับพี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะ มันดีค่ะเรื่องดีมันดีแต่บางทีแม่บงแม่บ้านอ่ะเราจ้างได้แต่เรื่องอื่นๆที่ทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้ คุณพี่เข้าใจใช่ไหมคะ ความดีมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักเข้าใจปะ นะเอาปัจจุบันสิคุณพี่ก็สั่งคอยก็ไปคบพระตัว แห่งดี
เอาผัวเป็นพระได้พี
ถามว่าไอ้เรื่องทำกับพวกกับข้าวอ่ะไอ้นี่ไหมดีแต่ว่าตรงนั้นเราจ้างแม่บ้านทำได้หนูมีแม่บ้านสองคนนะคะแล้วพี่ปุ้ยไม่เคยได้ต้องทำงานบ้านนะคะบางทีมันเป็น เขาพูดหยอกเขาไอ้นู่นนี่นั่นคนจะว่าเขาถูบ้านอะไรเขาไม่ได้ถูบ้านนะคะทุกคนเขาไม่ได้ซักผ้าให้หนูนะคะหนูมีแม่บ้าน แต่บางทีโมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าการเข้าสังคมอะไรต่างๆที่แบบเราไปเจอเพื่อนเจอฝูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันเป็นสิ่งที่เราจะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนกับเราไม่ได้
ให้เงินจ้างแม่บ้านไปงานวันเกิด
จ้างว่าคืออย่างเรื่องงานมันเกิดหรือว่าอะไรเนี่ยมันหนูไม่ได้เกิดปีเดียวหนูไม่ได้เกิดหนเดียวมันคบกันมา9 ปีมันเกิดมี9 ครั้ง ไม่ใช่ครั้งแค่ครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งอะไร